คุณเป็นฝรั่งประเทศไหนเนี่ย
เป็นเป็นลูกครึ่งครับพี่
คุณคุณเป็นลูกครึ่งอะไร
พ่อเป็น ยู เอส เอ ครับพี่
จริงไหมเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วคุณแม่
แม่ไทยซีครับพี่
เฮ้ย
นี่มาออกโหนหรือมาสร้างตำนานกันคะเนี่ยเพราะจากประเด็นล่าสุดแชร์เอเจนซี่โกงค่าตัวอินฟลูเอนเซอร์ค่าเสียหายหลายล้าน แน่นอนว่าเป็นเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปของวงการทั้งนั้น ที่โดนในลักษณะเดียวกันหมด นั่นก็คือถูกจ้างมาเป็น guest ทำคอนเทนต์ร่วมกับอีกช่อง ใน rate ราคาที่ต่างกันออกไป แต่เมื่อถึงเวลาจ่ายเงินทางเอเจนซี่กลับหายเงียบไม่สามารถติดตามเงินค่าจ้างได้ ถึงแม้ว่าประเด็นจะตึงเครียดเพราะมูลค่าความเสียหายถึงหลักล้าน ซึ่งก็มีหลายรายที่ถูกดองเงินมานานกว่า สอง ปีโดยเหยื่อที่โดนก็มักจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เบอร์ใหญ่ เช่นเซียนหรั่ง Pigkaploy และโอฮาน่า แม้ว่าจะมีสัญญาจ้างแบบชัดเจน โดยทั้งหมดก็รวมตัวไปออกรายการโหนกระแส แต่การมาครั้งนี้ของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปจะสร้างตำนานกันซะเหลือเกิน จนอดแซวไม่ได้ว่า นี่มาร้องทุกข์หรือมาสร้างตำนานขำแห้งกันเลยทีเดียว นี่จะเป็นผู้เสียหายกี่โมง คนดูจะรั่วตาม ปรับอารมณ์แทบไม่ทัน ถ้าไม่ใช่ผู้เสียหายหลักล้านแล้วยังตบมุกกันได้อีก ก็คงจะเป็นผู้เสียหายที่แข็งแกร่งที่สุด
ฝากถึงเขาดีกว่าครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ติดต่อเขาไม่ได้อยู่แล้ว
พูดเลยมึงเอาเงินมาคืนกูบอก
คืนกูเถอะ
ด้านเซียนหรั่งก็ขึ้นชื่อว่าตลกโปกฮาอยู่แล้ว ก็ไม่วายมาสร้างตำนานอีกครั้ง เมื่อพี่หนุ่มถามว่าทำไมต้องตั้งชื่อช่องว่าเซียนหรั่ง โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเซียนพระเซียนไก่เลยออกมาเป็นเซียนหรั่งอย่างที่เห็น
ตั้งชื่อช่องว่าเซียนหลังไม่อยากรู้
ผมก็เห็นเขาบอกว่ามันมีเซียนพระเซียนไก่เซียนนั่นเซียนนี่ครับ
เออ
ผมก็เลยรู้สึกอุปโลกให้ตัวเองเป็นทุกเซียนครับพี่ก็เลยเป็นเซียนหลังไปเลยครับ
เซียนหลัง
หรือกับอีกตำนานพ่อแม่เป็นลูกครึ่ง พ่อเป็น ยู เอส เอ แม่เป็นไทซี
ครับเป็นฝรั่งครับพี่
คุณเป็นฝรั่งประเทศไหนเนี่ย
เป็นเป็นลูกครึ่งครับพี่
คุณคุณเป็นลูกครึ่งอะไร
พ่อเป็น ยู เอส เอ ครับพี่
จริงไหมเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วคุณแม่
แม่ไทยซีครับพี่
เฮ้ย
เช่นเดียวกับทีมโอฮาน่าที่ได้รับการว่าจ้างให้ถ่ายทำสามคลิป โดยมีการตกลงค่าจ้างกันอยู่ที่ หนึ่งล้านบาท แต่สุดท้ายแล้วกลับถูกโกงค่าจ้างเช่นกัน แต่ถึงจะไปร้องทุกข์ถึงโหนกระแส แฟนๆก็อดแซวไม่ได้ว่าใครส่งพี่ปกป้องกับลุงซาบอนมาคะเนี่ย ทำเอาคนดูเครียดตามไม่ลง ปรับอารมณ์แทบไม่ทัน ขำตามอย่างเดียว นี่คงจะเป็นครั้งแรกที่เข้าห้องเรียน เหมือนผู้เสียหายไม่ได้มาร้องทุกข์ เหมือนมาสร้างตำนานมากกว่า แถมลุงซาบอนก็ออกแนวเลิ่กลั่กสุดๆ ใดๆก็คือกองขยันจับภาพซะจริงๆ ทั้งเล่นหูเล่นตา เหมือนลืมมาว่าออกโหนกระแสอยู่ นี่คงจะเป็นผู้เสียหายที่มีความสุขที่สุด แถมยังฝากตำนานไปหนึ่งบทด้วยการเต้นโชว์ไปหนึ่งกลุ่ม แต่ถ้าให้พูดถึง เอ็ม วี พี ในห้องเรียนของวันนี้ก็ขอยกให้กับพลอยไพลิน ยูทูบเบอร์สาวสวยที่ตกแฟนๆเขาด้อมเพียบ รายการนี้ความสดใสคงอยู่ที่ตาพลอยไพลินกับรอยยิ้มพิมพ์ใจ ซึ่งความสดใสก็อยู่ที่ตาพลอยไปหมดแล้ว เรียกได้ว่าเป็นสีสันในห้องเรียนโหนกระแสของวันนั้นเลยก็ว่าได้ ทำเอาเสียอาการกันหมด นี่สิเจ้าของรอยยิ้มหยุดโลกของแท้ค่ะ
รักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม